วันนี้แม่ขวัญก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารกินกันนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ดีค่ะ วันนี้เรามาทำกุ้งเผากันนะคะ ในสไตล์แม่ขวัญนะคะ นี่แม่ขวัญกำลังผ่ากุ้งนะคะ แม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาย่างกินกันในครอบครัวนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ย่างไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวรอสุกแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้ก็มีเมนูหลากเมนูเลยนะคะ ก็จะมีไส้ย่าง แล้วก็จะมีพวกเครื่องในต่างๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่เป็นกุ้งนะคะ ที่เราไปตกมานะคะ สดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วมาน็อกน้ำแข็งนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เอามาย่างทานกันนะคะ ในครอบครัวนะคะ สีสันก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ในครอบครัวนะคะ ก็บ้านแม่ขวัญก็จะเป็นบ้านสวนนะคะ ก็อยู่กันสามครอบ สามหลังนะคะ สามหลังก็ ก็จะบ้านหนึ่งก็ประมาณอยู่กันประมาณเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดูว่าเยอะหน่อยแต่ว่าก็เป็นคือคนในบ้านหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องดราม่านะคะ เรื่องไม่ใส่แมสนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นญาติกันหมดเลยนะคะ เป็นครอบครัวกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าบ้านของเราก็จะเป็นพื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวแต่ละครอบครัวใหญ่นะคะ นี่นะคะ กินกันเฉพาะในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็คือแม่ยานะคะ นี่แนะนำเลยนะคะ คนนี้เป็นแม่ยาเป็นแม่ของพี่บาสนะคะ อันนี้ก็กุ้งที่แม่ขวัญตัดนะคะ เรียบร้อย ทำเรียบร้อยพร้อมย่างแล้วนะคะ นี่นะคะ พอย่างสุกแล้วเดี๋ยวก็มันกุ้งก็จะแดงๆหน่อยนะคะ ถ้าสุกแล้วแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเมนูส้มตำนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญทำส้มตำให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่ชอบส้มตำนะคะ นี่ถ้าส้มตำถาดใหญ่ๆเลยนะคะ ตำทีเดียวนะคะ เลี้ยงทุกคนนะคะ ทานพร้อมกันวันนี้ก็มีทั้งกุ้งทั้งไข่เค็มนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ เป็นตำลาวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้เงินคิดทองได้ทองนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ขวัญกับพ่อโจทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับส้มตำนะคะ ถาดใหญ่ๆของแม่ขวัญเลยนะคะ นี่นะคะ ส้มตำรวมนะคะ ใส่กุ้งใส่หมูยอแล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ปีใหม่ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมากดถูกใจให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า